สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนๆคนแคมของ Channel ครับมื้อนี้กับผมทีมงานคนแคมของ Channel นะครับ ที่พาพี่น้องเดินทาง มาศึกษาความเป็นไปเป็นมาของภูถ้ำทองครับตอนนี้เราก็ได้ยืนอยู่บริเวณเขตพื้นที่ ตอนล่างหรือว่าตีนภูถ้ำทองเลยครับไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
แต่ว่ามาเพิ่นมาแยก
นะครับ
ทางขึ้นภูครับ
เป็นนาตาลนี่จักเพิ่นสี่ไส
สร้างขึ้นภูถ้ำทองครับ
ตาล
มีโขดหินธรรมชาติมากมายครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นมาเบิ่งธรรมชาตินำกันครับโอ้
ก็มีสิ่งปลูกสร้างโอ้งามหลายเนาะ
งามหลายครับมันเกิดเองโดยธรรมชาตินะ แต่ว่าเนาะเฮาก็ว่า
นี่มาแต่ได้มาตั้งแต่ อยู่ประมาณ7 ปีน่ะมาเทื่อหนึง
ถึงความสวยงามของธรรมชาติครับก้อนหินเลี้ยงกันเลี้ยงเองนะครับบ่แม่นคนมาเลี้ยงให้เด้นี่
ได้
รถขึ้นได้อยู่บ่บัดนี้รถมอไซค์
สบาย
นี่มันส้มได้
แต่ก่อนนั้นถ้าบ่แม่น
กินหมอนนอนมุงได้แม่นบ่ล่ะมากะกลางเต็นท์เบิ่งดาวได้นี่
อันรอง นะครับเบิ่ง
ขายได้
วัดบุงขี้เหล็กครับเรื่องๆนะ มหาเจดีย์ วัดบุงขี้เหล็ก
นี่คือเฮาต้นที่เข้าขาย
ภูถ้ำทอง
โอ้เข้าใจแล้ว
เป็นหยังล่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวเราคือยังน้อยอยู่
นี่แต่น้อยนี่ก็เคยย่างขึ้นนี่ละนี่มา
หรือว่ายังเป็นป่าที่ยังมีกฎระเบียบบ่เราอาจสิบ่สามารถนำไปสู่การ
นี่ทางนี้ครับ
จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะ
ท่านเบิ่งเห็ดดอกนั้นด้วยท่านเห็ดหินครับโจโกทางกลางครับ
ซึ่ง นี่ มันอลังการอีหลีเลยครับประติมากรรมทางธรรมชาตินะครับพี่น้องจะมาเห็นแล้ว
ดอกเตอร์จองมันปวดมันโอ้
งานศพบ่ทันแล้ว
มันจะดอกเตอร์เป
นี่มันสิเขาสิเป็นอ่างได้นี่เนาะมันบ่อยู่
แต่กี้เฮ็ดเป็นอิหยังก็มีศาลาบ่เนาะมาฉลองมางั้นอย่างงี้เนาะ
สลาน้ำ
มีห้องน้ำ
โอ้ประติมากรรมงามอีหลีเนาะทางธรรมชาติ
โอ้บ่ได้ขึ้นมานี่หลายปีแล้วเด้นี่
บ่แม่นบ่ได้ขึ้นมาข้อยก็
ไปใช้ก็ได้
บ่เห็นหมดทุกอย่างข้อยมาแต่น้อยจักตัวใดครั้งแต่ว่าบ่เห็นหมดทุกจุดเลย
ดีกว่า
ตั้งแต่บุญโพนี่บ่มีบุญโพนี่บ่ได้ขึ้นมาเลย
การท่องเที่ยวราชเลิศ
แล้วเขามานอนนี่คืนหนึ่งเขามาเบิ่งกันหอดูเขาเฮ็ดหอดูดาวนะก็มาเบิ่งดาวอยู่นี่โอ้งามของเขาเด้อเขาเก็บภาพไว้ออกโอ้
นะครับเห็นหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับพระเจ้าใหญ่องค์แสน
นี่บ่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่บ่
นี่เป็นการร่วมสร้างตะกี้ลูกหลานทั้ง
เบิ่งใช้บาด เบิ่งแนวได้หมด
หลังจากที่เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งครับประมาณจากบ้านเฮามาประมาณสองหลักได้บ่3 หลักเนาะ
ประมาณเอาอยู่เป็นหยัง
3-4 หลักประมาณนี้แหละครับ
มาเส้นในถนนตัดใหม่ตามท้องไร่ท้องนา ของอบต.
บุปลามามื้อนี้
ตัดนะ
ก็มาฮอดไอ้ภูถ้ำทองครับจุดที่สูงที่สุดมีพระพุทธรูปสีทองตั้งเด่นตระหง่านอยู่ แนบจากไกลๆเห็นชัดเลยครับ
ก่อสร้างนี่มันเกิดจากส่วนใดที่เพิ่นมาก่อสร้างตรงนี้นะบ่อาจารย์ฮู้บ่ว่าเกิดจาก
เดี๋ยวนะครับผมบ่ได้เอาแผงมานำ ยังบ่ จังหวะครับ
พุทธศาสนิกชนบ่หรือว่าเกิดจากพระ
เกิดจากพระ พระก็คือเป็นผู้ เชิญชวน
คือหาหม้องนั่งเลย
ระดมทุนออกตนญาติโยมเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดกฐินมาทอดแล้วก็สร้าง
อืม
เทิงพระพุทธ รูปองค์ใหม่
อืม
สละสลมศาลา
ผมก็ยังได้เป็นกรรมการของเขาอยู่ครับ
บ่
พระ
แสดง
ตอนนั้นอยู่กรุงเทพ
โอ้แสดงว่ามีชื่อเพิ่นอยู่ที่นี่
มีครับมีแต่ว่าบ่ได้สลักน้องหันดอกสลักน้องนี่
โอ้จักหน่อยจะไปเบิ่ง
ใส่เสื้อนี่เฮ็ดนำกันเพราะว่า
เออ
สายนี่คือสาย
สลักใส่แต่แผ่นทองบ่
อาๆ
คุณนั่นนะครับเย็บผ้านะลูก เอ้ยวรรณแวงนั่นของไอ้เสนั่น
โอ้ลูกกัน ยายพิน ของกันอยู่ของ
คนหนองบัวนี่หมอไอ้อันเว้าไทยนั่น
เออ ยายเอื้องกับยายสมบูรณ์
เออครับสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์
อืม
ลูกเคยจะพิน
อืมๆๆ
นี่หัวหน้าสายเพิ่น
อืม
ไอ้เหมารถบัสมาสองคันผ้าป่าคันหนึ่งไปนาแวงผ้าป่าคันนี้ขึ้นภู
เออ
ตอนนั้นคือชัดเจนครับแยกกันผู้ใดเสียมาสั่งทั้งผู้ผู้ใดไปสั่งเรียนแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็สั่งนำกันนั่นแหละแต่ว่า
อืม อืมๆๆ
หัวเรือใหญ่สิมาทางพี่ น้องบัวของน้องบัวครับช่วงนั้น
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเนาะเพิ่นขึ้นมาดูแลตรงนี้เ
ครับ อืม
ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าสร้างส่ำนี้เด้
พราะว่า อืม
อืม
ถนนคอนกรีตก็แม่น
ครับ
อืม
ระดม
ศาลาเนาะอาจารย์
ทุนคือกันครับศาลานี่แม่นหมดครับ
ศาลานี่แม่นเบิดแล้ว
แต่ว่าพระพุทธรูปองค์เก่าน่ะเนาะตั้งแต่สมัย นายพล บุญปอนบ่
แม่นครับ
ก่อนบ่ฮื้อท่านทรง
นายพลบุญปอนพุ่นแหละ
มีคนบุญปอน
ก่อนบ่ฮื้อก่อนหลังไป
ก่อนน่ะเนาะ
ก่อนไปหลังก่อน
ปี02 03 04แถวนี้แหละสร้างพระพุทธรูปองค์ก่อน
อืม
แต่ว่าพุทธรูปมันถูกทุบ
มีพุทธรูปองค์น้อยกว่านี้องค์แรกๆบ่ครับ
ถูกทุบนะ แม่น
อยู่หม้องใดครับบัดนี้
เดี๋ยวดิ
เอ้าโดงจื่อบ่ได้บ่ในมันสิมีศาลาเดิมเฮาสิ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
บัดนี้ผมเข้าใจว่าอยู่หม้องนี้คือหม้องมันสิเป็นพระพุทธรูปเก่ามันสิอยู่มอเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
หันหน้าลงพุ่นบ่
แม่นหันหน้าไปทางทิศ
แม่นครับหันหน้าไปทาง
ทางเดียวกัน
หันหน้าไปตะวันออกนะ
อ๋อที่มันเรื่องขาวๆหม่องสงบขึ้นนี่ข้าง
มันสิมีอยู่ดอกหม้องสงกนะมันสิคนสิมาโฮมกันมันสิมีหม้องหนึงอยู่
แคมหน้าผาบ่ เออ หม่อง
แม่น
ดอกครับ
นั้นก็เล่น
ยามบุญน่ะ
มียาม
ถือว่าจุดนั้นเป็น
หลักๆเลยล่ะ
นางหุนางซุ่มกันหั่น
จุดสูงสุดนะ
แม่นๆ
เนาะ
แต่ว่ามันก็บ่ได้สูงที่สุดเด้
จังไปเบิ่งกันเนาะ
มันอยู่ในคนสูง
วันนี้เฮาสิย่างเบิ่งสถานที่เนาะ
คุยกันซะก่อนให้มันแล้วจังย่าง
ไปไหว้พระก่อนครับไป
เออแม่
ไหว้พระก่อนสิ่งแรก ขอขมา
ใช่ครับของฟ้องขึ้นมานั่น คือนั่นนะครับพันธะมานาพญธิดานายนาถนะฟ้องขึ้นมา
หลังจากที่เราเดินทางมาฮอดภูถ้ำทองครับเราสิขึ้นไปไหว้พระกันก่อนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
เปิดดูตาเลย
มา ลูกหลานมาจากมาแวง
มาถึงมาเบิงแนวทาง
มาเบิ่งศึกษาเรียนรู้มาเบิ่งสถานที่สำคัญที่เคย
การพัฒนาคำมีบุญวาสนา ได้เฮ็ดได้สร้างส่งเสริมพัฒนาบ้านเมือง
มาเห็น
ให้มีโชคมีลาภ
ลูกถามเด้อคุณลูกคุณหลานที่เคยมานี่ปกปักรักษาคือเก่า
มีทุนมีฮ้อน มาเบิ่งมาฟื้นฟูพัฒนา มีโอกาสมีโชคมีลาภ
เอาคือลืมตัวมันอยู่
คุณได้ฮ้อนมาเฮ็ดมาสร้าง
ลอตเตอรี่บ่
ไม่
นี่
นั่นแหละเขาอยู่จุดเดิมนั่นแหละศาลาหลังเดิมอยู่นี้นี่
เคยไปเคยมา
หลังจากที่เรากราบไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วครับเราสิย่างชมวิว ในบริเวณภูถ้ำทองแห่งนี้ครับ ไปเบิ่งครับว่ามีหยังน่าสนใจแหน่ สิงามปานใด
ครับพี่น้องตอนนี้เรามาอยู่ใน
บ่ผมสิเอาไปเฮ็ดหน้าปกมัน
บรรยากาศระหว่าง ตรงกลางก็ว่าได้เนาะของภูถ้ำทอง ด้านหลังนี่ก็จะเป็นบริเวณ วิวของพี่น้องตำบลกองโพน นี่บันคอ
ไปทำท่ายกมือเนี่ย
ใหญ่บันคอน้อย แล้วก็อ่างน้ำบันคอ
สองมือ
บ่แบบออกกลางออกสองข้างนี่เออ
ที่เห็น ตรงโน้นนะครับ ไกลๆ เป็นน้ำโขงครับ อยู่ระหว่าง พระเจ้าใหญ่องค์ตื่นบรรพแซงลงไป
นี่บ่
จุดเขาสร้างสะพานหมดละทั้งหมด
จุดติดต่างสะพานแรงที่6เนาะพี่
แม่นแม่น
ผู้มาบอกเรื่องผู้เนี่ยพี่
โอ้
ที่นี่เห็นผู้เลยไปแง่ไปตามน้ำโขงผู้ยังก่อนที่จะว่ามัน
ถ้ามุมทางนี้เนาะนี่มุมทางด้านนี้นี่มันจะเป็นแผ่นดินลาว
ครับตัวนี้ แผ่นดินลาวเด้อครับเด้อผู้สูงๆนะบ่ลูกพี่
ที่เราเห็น ไกลๆนี่มันบ่แม่นว่าไกลนะครับ ประมาณเกือบ100 กว่ากิโลนั่นเป็นผู้บาเจียงเพิ่นน่ะผู้บาเจียง
ผู้บาเจียง
ครับอยู่ทางเมืองปากเซ่ครับตรงนี้มันจะเชื่อมกันเลย
เมืองปากเซ่
มีผู้บาเจียงผู้สะเหลา
ผู้สะเหลา
ผู้ อย่างก่อนเนี่ยผู้นั่งนอนมันลักษณะผู้นั่งนอนมันก็จะเห็นอยู่รูปอยู่ดอก
ครับคือนั่งนอน
แม่นมันเหมือนกับอยู่ประเทศไทยเฮา
คือคนเนาะ
ในส่วนที่เราเห็นไกลๆนะครับคือผู้ของทางอำเภอโพไซครับนี่ เป็นผู้ในเถือกดงตะหวังครับตรงนี้ ด้านหลังของอำเภอโพไซครับเป็นปีผู้ถอดยาวไปจากทางอำเภอศรีเมืองใหม่นะก็เอิ้นว่าผู้หยังผู้ลน ว่าทางด้านเอิ้นว่าผู้ลนผู้ที่
เออ
ดังๆนะพี่พระเกจิอาจารย์สำคัญหลวงปู่หยังก็ฮะ
เออเออเออ
แล้วก็สิถอดยาวมาอย่างพี่ครับมันสิตกไปถึงอำเภอกุดกระปุ่นครับผู้ในสันผู้ตรงนี้ครับ
โอ้ใช่บ่ลูกพี่ทั้งนาน
แม่นๆเป็นอำเภอโพไซครับนี่ตรงนี้ไปสิถอดไปยังอำเภอกุดกระปุ่น ครับซึ่งเป็นเถือกเขายาวนะครับสิ ตกถอดไป ถึงฝั่งลาวนั่นนะครับเป็นเถือกเขายาวนะครับตรงนี้ก็เอิ้นว่าป่าดงตะหวังชื่อมัน มาพี่น้องขึ้นมาถึงจุดนี้นี่มันสิเป็นจุดสูงสุดอีกมุมหนึ่งของภูถ้ำทอง ซึ่งเป็นภูเขาเดียวเป็นภูเขาหิน ของเขตอำเภอเขมราฐและเขตของตำบลนาแวงตำบลกองโพนทางด้านนี้และตำบลพระลานครับ ซึ่งใน3ตำบลนี้ก็สิมีภูเขาหินสูง อยู่เพียงแห่งเดียวครับ ทุกปีในอดีตนะครับถ้าเป็นในยุคผมเนาะสมัยที่ผมเป็นบ่าวนี่
ในอดีต
ในเดือน6เนาะท่านรองเนาะเพิ่นก็สิจัดงานสงพระผู้เพิ่นเอิ้นกันในส่วนของไทบ้านเพิ่นว่า
อืม
สงพระผู้ถ้ำทอง
ครับ
ก็สิมีชาวบ้านในเขต3ตำบลเนี่ยครับร่วมกันขึ้นมา
อืม
ตรงนี้ก็สิมาถวายสังฆทานก่อน
อืม
ในช่วงประมาณเพล หลังจากหันก็สิมีการก่อเจดีย์ทรายมีการสรงน้ำพระซึ่งก็สร้างความสนุกสนานได้แต่ก่อน
ครับ
คนบ่าวสาวและหนุ่มสาวที่
เป็นชุมชนจุดชุมชน
อืม
มีความรักกสิได้มา บรรยายหลักกันอยู่ตรงนี้สิได้มาสารภาพรักกันอยู่ตรงนี้มากมายเลยครับ
เส้นทางครับ ขออนุญาตครับ เส้นทางที่เหลือ
เส้นทางแต่ก่อนนี่เส้นทางกะ
อีกเส้นทาง
ในยุคผมเนาะ มันก็ลำบากเลยครับ มันสิขึ้นมาตามนี่แหละครับนี่
เดินเท้าอย่างเดียว
เดินเท้าอย่างเดียวครับขึ้นมาส่วนมากผมสิขึ้นมาตรงนี้ครับนี่
คือ ครับ
มันจะมีบ่อน้ำในตรงนั้นมันสิมีอ่างน้ำครับ บ่อน้ำเป็นหินเป็น
กินได้กินได้
หินได้นะครับมันสิมีในหัน
ใสใส มันบุ้งขี้เหล็กก็สิยิ่งขึ้นมาเลยเนาะครับนี่
ครับส่วนบุกิเล็กก็สิมาทางนี้ครับส่วนทางด้านบ้านคอกก็เพิ่นก็สิขึ้นมาทางด้านนั้น
<laughs> คือ บกม่วงเลยครับทางบกม่วงเฮาทางไหน
บกม่วงก็สิมาทางด้านนี้คือการด้านทิศตะวันตกบันบวงบลาสิขึ้นทางนี้ครับนี่
ครับผมทางตะวันออกของภูทองทอง
แม่นครับ หลายหมู่บ้านนะครับ แต่ก่อนแม้แต่ทั้งเขมราฐก็เดินทางมารวมในพิธีสรงน้ำพระผู้ตรงนี้
ครับผม ดังดังครับดัง
ดังครับ เพียงแต่ว่าระยะหลังมานี้หลังจากที่มีการ แบ่งการปกครองหรือว่าแบ่งการพัฒนาขึ้นมา มันก็เลย
ก็เลยจะงักได้
สงักไปจังหน่อยก็บ่แม่นสงักครับมีการหนิงกันภาษาบ้านเฮาหนิงกันในการพัฒนา
โอ้หินก้อนนั่นคืองามเลี้ยงธรรมชาติดี
นี่คือเพิ่นว่าง่ายๆว่านี่คือส่วนที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่โดน เป็นเรื่องเพียงแต่ว่าต้นนี้เพิ่นมาทาสีใหม่เพิ่น
มาทาสีทับอันนี้คือรอยพระบาทครับเก่าแก่ที่สุดแล้วแต่ว่า อาจจะมีการมา รอยพระบาทนี่เก่าครับ
แต่ว่า
แต่ว่า
มายกขึ้นใหม่บ่
แต่ว่ามาปรับปรุงบูรณะให้ดีขึ้น
มายกขึ้นจักหน่อยนี่แต่กี้บ่ได้เป็นแนวนี้
เออ
แม่น
แต่ว่าฐานรอยนี่เดิม โอ้
แต่ละภาพนี่หมายความว่าจะไดครับผู้
นี่กงจักรกับประมาณวัฒนสูตรอิหยังเลยนี่มาบ่แม่น
สูงอายุ คือการตรัสรู้บ่หรือว่าการในรูปประกอบ
จักดอกบัว
ต้อง
ต่างๆนี่คือความหมายว่า
ลูกบ่สัตว์ เอาพระพอแล้วมา
แม่นต้องถามผู้รู้
มีงานที่เขาก่อสร้างเดิมครับอาจารย์
ได้ตามเวลา
ย่ามตกก็ย่ามขึ้นแค่เนาะ
โคตรหินคนละเด่น ส่วนหนึ่งเนาะ
ทยอย
นี่ห้อง
มาเนาะถ้าเฮาฟื้นฟูได้นี่
มายังไงก็เที่ยว
ดังเด้
เที่ยวแต่ย่ามนี่
ทำนี่เขายังมา
แต่ว่าเขาสร้างรักมัน อันที่เป็นหินธรรมชาติเรื่องที่เห็นดู